สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี และแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับผม โอ้วันนี้หญ้างามมากเลยหญ้าสวยมากเลยนะครับผมชายน้อยกับแม่มะนาว คุณตาได้พามาปล่อยเนาะฐานหญ้าโอ้ยหญ้าเขียวขจี คุณชายก็ไม่ยอมกินนั่นน่ะเดิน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 เที่ยวนี่ เดินเที่ยวนี่ เห็นหญ้าเยอะๆแล้วไม่ยอมกินนี่ นู่นเดินไปกินอยู่ไกลๆอยู่คนเดียว ไม่ห่วงแม่มะนาวเลยครับ ไม่ห่วงกันเลย ไม่ห่วงไม่นี้กันเลยนะชาย ถ้าเรื่องกินแล้วไม่ห่วงกันเลย ครับผม อู้ยหญ้างามมากเลย หญ้าที่ทำไมสวยจังอู้ยแม่มะนาว ดึงมีแต่คำใหญ่ๆเลยครับผม ดึงมีคำใหญ่ๆเลย โอ้หญ้าเขียวขจีเต็มคำเต็มคำเลยน้องคุณชาย หญ้าสวยๆสำหรับคุณชาย อันนี้คุณชายอึ่งท้อง อ้วนกลมมากเลยคุณชายอึ่ง นู่น มา มาเดินมั่วเลยนี่ เดินมั่วแล้วย่างมั่วแล้ว ย่างมั่วแล้วย่างมั่วแล้วเออกินอยู่หันก็ได้ เนี่ยมากินอยู่นี่ก็ได้เออ มั่วแล้วมามามาพี่เออคุณชาย โอ้คุณยาเจอ เยอะหญ้าสวยๆเลย คุณชายของเรา คุณชายถุงทองน้อยของเรา หญ้าสวยๆนะครับ นี่หญ้า โอ้หญ้าสวยแท้แม่มะนาว ดูคุณชายก็เดินมั่วเลยนะ เดินกินทั้งคำให้คำไม่เหมือนแม่มะนาวนะแม่มะนาวนี่กินอยู่ดี นี่หญ้าสวยๆแม่มะนาวอยู่ดีมาก วันนี้ทุ่งใหญ่นี่ปล่อยให้กินทั้งวันเลย นั่งเฝ้ากันทั้งวันเลย <laughs> ดีนะครับไม่มีเดียด บรรยากาศครึ้มๆหน่อย บรรยากาศก็ครึ้มๆครับ ปล่อยสร้างกินยาแซ่บดีครับผม พุ่นคุณชายชายถอยมา ชายถอย ทุ่งนี้มอบให้ชายคนเดียววันนี้ มอบให้คุณชายคนเดียวกับแม่มะนาวนะครับผมทุ่งหญ้ากว้างๆอย่างนี้นะครับผม นี่ให้แม่มะนาวกับคุณชาย จัดเต็มจัดหนักไปเลยค่ะคุณชาย ช่วงนี้ฝนตกเนาะ หญ้าก็ รู้สึกเยอะดูกินจนแบบ ท้องนะสังเกตดูท้องนะครับแม่แม่ สังเกตดูท้องนะคุณชายนี่ กลมยังอัดได้นะอัดได้เลย กินกลมขนาดไหนก็ยังอัดได้อยู่ กินได้ซะเต็มที่เลยคุณชาย เรื่องกินนี่เรื่องใหญ่นะ แต่ว่าก็โตไวเหมือนกันนะ คุณชายก็โตไวเหมือนกัน ช่วงนี้อัดอัดเยอะเลยมัน ดูสิท้องกลมริ้วเลย ท้องกลมริ้วๆเลยท้อง จัดหนักจัดเต็มให้คุณชาย เฮ้ย จัดเต็มแท้แม่มะนาวกับพ่อแม่มะนาวเออ แม่มะนาวก็กินไปตาแสบแต่ดังกับพุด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  พุดพุดพุดเลยดังปราดปรับ ฮ่ากินแสบแท้ เฮ้ย กว้างๆกว่านี้นะครับมอบให้แม่มะนาวกับ คุณชายกันเลยสองเชือก คุณนาวกับคุณชาย ลุยกันสองเชือกเลย เออคุณนาว กับคุณชายกินแซ่บแท้กินได้ยาวอยู่มัน กินได้ยาวๆเลยกินไปยาวๆเลย ครึมๆบรรยากาศครึมๆเนาะ เบ้ยไปกินแล้วก็มาหอมเขาดุนเขา คุณชาย ถ้ามีแม่แม่มะนาวนี่จะเป็นยังไงเนาะคุณชายดู ดูท้องกลมเลยนะครับเป็นหมูแล้วนี่เป็นหมูหมูน้อยแล้วนี่ หมูชาย ชายอึ่ง สมกับคุณตาตั้งชื่อเป็นคุณชายอึ่งนะ นี่เริ่มไม่กินแล้วเริ่มไม่กินแล้วเริ่มไปแย่แม่มะนาวแล้ว เริ่มไปแกล้งแม่มะนาวแล้ว เริ่มแกล้งแม่มะนาวแล้ว ดูดู ดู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  ดูดูดูไปดูดเขาดูดเขาได้นั่นดูดเขาได้นั่น ดูเห็ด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 อ้อนแม่มะนาวนะครับผมอ้อนอ้อนดูดนะดูดไปดูดไปหูเขา คิดว่าเป็นนมบ่คิดว่าเป็นนมติ คิดว่าเป็นนมติ คิดว่าเป็นนมที่นอ ดูดเขา โอ้หญ้าวันนี้หญ้าเยอะเลยครับผม ใจคุณชายเลยกินท้องกลมแล้ว ยังไม่หยุดกินอีกนะคุณชาย บรรยากาศกำลังดีนะครับครึ้มครึ้ม แดดอ่อนๆนะครับผม คุณชายกับแม่มะนาวแม่มะนาวนี่ก็ท้องตกกลมริ้วเลยนะ อ้วนเลย กินเหมือนเด็กนะกินไปเรื่อยๆ ร้อนก็เข้าร่มแล้วนุ่นร่มมะม่วง ถ้าแดดออกร้อนก็เข้าร่มเด้อคุณชาย กับคุณนาว ครับผมฝากแม่ๆนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองของเรานะครับ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน แม่ๆท่านไหนเข้ามาชมคลิป นี้ก็ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผมแม่ๆ เอฟ ซี ครับผม โอ้ยดูคุณชาย คุณชายเจอหญ้าอ่อนๆสวยๆวันนี้หญ้าทุ่งนี้นะครับผมทุ่งกว้างๆนี้จะมอบให้ชายกับแม่มะนาวเลย นะครับ มีความสุขดีนะครับที่ ได้เจอหญ้างามและได้มาปล่อยน้อง ถุงทองกับแม่มะนาวนะครับได้รับประทานกันนะครับ มีความสุขมากเลยคุณตาก็ ดีใจด้วยที่ได้เจอหญ้างามสวยๆก็พามาปล่อยกินนะครับผม